เหมือนแบบ movie ครับ พอพาน 827
พอพาน 827หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
มีเธอไม่น่าใช่ทางนี้เพราะไม่เคยได้เลย
จริงๆป้าว่าไม่ได้แล้วลูก
มีเธอน่าจะต้องทำมาหากินอย่างเดียว
นี่จิ้มตรงนี้สิ
โอเค เรามี สายชาร์จลาบูบูเป็น Type C นะ เป็น Type C นะ เหลือไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูราคาให้แป๊บหนึ่ง380 บาท 380 บาทนะ เป็นโซดีแอคนะครับ น่ารักมากคือ E06 นะ E06 สายชาร์จบูนะ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ Type C นะ
โอ้โอ้ปัด
Type C คือชาร์จ Android กับ iPhone 15 นะครับ กับ iPad
iPad บางตัวไม่เข้านะ
iPad บางตัวไม่เข้านะ ถ้าวัตต์เยอะๆครับ แต่มือถือเข้า
หมดแล้วครับขอ
หมดแล้วครับ โอเค
360
360 นะครับ กระเป๋าใส่เหรียญ3ตานะ
ขายของช่วยขายของ
ของดิสนีย์แท้นะ ของดิสนีย์แท้ๆนะครับ รหัสคือ F13 ฮะ F13 อุ้ย เราเริ่มเรียนเลขตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
กดศูนย์แล้ว
ผมเราไปไหนอะลูก นี่ยาวแค่ตรงนี้เหรอ ผมอะ
เพราะว่ามีเธอห้ามมีผมนะ
สั้น
มันเป็น signature จริงๆ ต้องโกน
แล้ววันนี้ใช่ป่ะใส่วิกให้มีคนมาเม้นว่าอะไรป่ะตอนแรกจำมีเธอไม่ได้เพราะมีเธอใส่
F13 หมดแล้วค่ะ
โอ้ย ขอบคุณครับ อ่ะต่อ
1,650
ใช่เหรอ
เฮ้ย 2,600 2,600 2,650 พูดผิด
โอ้วันนี้
แต่ถ้ามันหกถูกว่า
2,650 นะครับ 2,650 นะ
B482
B482 นะครับ
เอาของใส่ปากไหม
เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเอาเข้าปาก
2,600ถ้วนปลา B482 ให้เอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
2,600ถ้วนนะครับ ถ้าใครจะเอา
ระวัง
จับอยู่ ไม่หล่นแน่นอน
ขอขายที่ช็อคหน่อย
บุบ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 
ที่คาดผม
บุระวังเกีย
ขายที่คาดผมก่อน
หักหนึ่งนะพี่ผมให้มีเธอ
ที่คาดผม 1,250 บาท B580 ค่ะ B580 1,250 บาท
แล้วเขาหน้านิ่งมากเลยอ่ะมีเธอ
เอาครีมไหมหนูยังพี่เก่ง
เอามาแล้วค่ะกำลังทำรหัสค่ะ ทำคู่ก่อนหรือยังไง
ทำสู้คู่ B582 ใครเอาพิมพ์ได้เลย
ยังไม่ให้
B580หมดแล้วค่ะ
อยู่ที่เคสครับ
580 หมดค่ะ
พี่จุ๋มจะเอาเลขจากมีเธออีกเหรอ
เจ้าของ
โอ้
บอก
น้องไม่ให้เลขหรอลูกเอาให้ค่ะ
เขากดศูนย์อยู่เมื่อกี้นี้
ไม่เคยได้
ให้คนในไลฟ์หน่อยมีเธออ่ะให้คนในไลฟ์หน่อยไป
เรามี G-Shock เป็นรุ่นชากระปองนะครับเราได้ราคามาดีมากจริงๆไม่เชื่อ
จริง จริงจริง
ต้องลองไปเช็คดูนะเรือนนี้ไม่มีใครขายต่ำกว่า
อีกหนึ่งก
2,800 แน่ๆครับ
ด
มันหน้าตาแบบนี้นะ
ออกแรงอีกนิด
มันเป็นตัวรุ่น limited เขาเป็นรุ่นชากระปองแล้วข้างหลังก็เป็นรูปกระบอกชากระปองนะ
อีกนิดนึง สาม อะไร ขออีกตัวนึง
มีจำนวนได้มาราคาดีขาย 2,390 นะรุ่น DW 6009 นะ
สามอะไรลูก
รุ่นฮิตของเขานะครับ แล้วหน้าตาน่ารักมากมันเป็นอย่างนี้นะ
โบ๊ะสี มันเยอะไปไหมลูก
ให้ 13 ล้าน
มีประกันครบนะครับ
เอาใหม่สามอะไร
ได้มาราคาดีมาก 2,390 นะ ในรุ่น
หัวมันเบี้ยวไปเบี้ยวมานะขนาด
6,900 รหัสคือพอพาน
ฮะ
863 นะ พอพาน 863 นะ ใครจะเอาครับ
หัวตัว
6
ราคาดีมากจริง ๆ 2,390
36เหรอ
036
รุ่นนี้นะครับ
36 อ่ะขออีกตัวหนึ่ง
กล่องเป็นงี้ กล่องเป็นรูปกล่องชากระปอง
36 36อะไร มีเธอให้36
กะชะปอง ชากระปอง นั่นแหละ ขอบคุณครับ
ไป ไปค่ะเดิน
และ
นี่มากาฟิวอะ